เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยอย่างที่น้องบอกนะครับก็คือผมมีเพลงของไอดอลของผมนะครับมาร้องให้กับทุกคนฟังนะครับก็ จะกินน้ำก่อนหรือจะพูดก่อนดีวันนี้ กินน้ำก่อนแล้วกันเนาะ แฟนคลับ Kacha เห็นเขาทำอะไรทำตามด้วยนะครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ปิดฝาไปแล้ว ไม่ต้องกรี๊ดแล้วครับเอาล่ะ พี่คนนี้นะครับเป็นพี่ใน เอ เอฟ เรานี่แหละที่ที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งเพียงแต่ผมไม่เคย ไม่เคยพูดให้ให้ใครได้รู้เท่าไหร่นักเพราะว่าโดยส่วนใหญ่พอพูดถึง เอ เอฟ ที่ผมชื่นชอบผมก็จะพูดถึงพัชชาหรือว่าพี่นุ่น เอ เอฟ หนึ่ง หรือว่าอะไรพวกนี้ครับเป็นซะส่วนใหญ่แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ ผมก็ยกย่องให้เขาเป็นไอดอลของผมเลยล่ะเพราะว่าเขามีผลงานที่ดีเขามีความสามารถที่มากมายแล้วก็ เพลงของเขาเป็นเพลงที่ที่ หลายเพลงเป็นเพลงที่เวลาผมฟังแล้วผมชอบหลายเพลงถึงกับร้องไห้และเสียน้ำตาให้กับเพลงของเขานะครับก็เพลงต่อไปที่ผมจะร้องเป็นเพลงแทนความรู้สึกที่ผมอยากจะให้ทุกคน ตั้งใจฟังถ้าใครได้เคยมีความรู้สึกสูญเสียคนที่เรารักไป นะครับเพลงเพลงนี้ตัวผมเองก็ก็เคยสูญเสียอะไรสักอย่างไปเหมือนกันแล้วก็อยากจะ ขอเพียงเสี้ยวนาทีที่จะได้กลับไปอยู่กับเขาหรือกลับไปอยู่ในช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับเพลงต่อไปชื่อเพลงว่านาทีของพี่ว่านธนกฤตครับไปฟัง ปรบมือได้นะครับ ขอบคุณครับ จบลงไป แล้วหยุดเธอกับฉันแต่ มันทนไม่ไหว เหลือแค่ฉันคนเดียวที่ยัง หายใจ ทิ้งกันไว้ เธอไม่มีวันย้อนมา กลิ่นที่เคยคุ้นกอดที่เคยหวานผ่านไป เร็วหนักหนา ทิ้งฉันไว้ลำพังกับรอยน้ำตา เธอรู้บ้างไหมว่าฉัน มันลืมไม่ไหว ขอแลกทุกอย่างที่มี เพื่อวินาทีของเธอ ขอเจอคนที่รักเหลือเกินได้ไหม ฉันแทบจะกราบอ้อนวอนร้องไห้จนเหือดหายไป เสี้ยวนาทีเท่านั้นที่ต้องการ จับมืออีกครั้งกอดเธอเอาไว้บอกความใน ว่าฉัน รักได้แค่เธอเพียงผู้เดียวชั่วกาล อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ลำพังได้ไหม เธอ อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอรอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ไม่ได้อยู่ดี มันไม่จริงยังคงรอพรุ่งนี้รอเธอคืนมา ในเวลาที่ไม่เหลือใคร โลกนั้นหมุนไปอย่างเยือกเย็นไม่มีหัวใจ แต่ความเดียวดายอ้างว้างเดินทางเฝ้าคอย ขอแลกทุกอย่างที่มี เพื่อวินาทีของเธอ ขอเจอคนที่รักเหลือเกินได้ไหม ฉันแทบจะกราบอ้อนวอนร้องไห้จนเหือดหายไป เสี้ยวนาทีเท่านั้นที่ต้องกา ฉันแทบจะกราบอ้อนวอน ร้องไห้จนเหือดหายไป แค่สักนาทีที่ขอเธอคืนมา ขอบคุณครับ อ้าวเว้ยอินซะงั้นเลยว่ะ <laughs> อินซะงั้นเลยก็ รู้สึกเศร้าหมองไหมครับ <laughs> ขอโทษทีอ่าก็ เพลงขอขอพูดความในใจสำหรับเพลงเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็เป็นเพลงที่ผมคือในเพลงมีเพลงคนไม่มีเวลาด้วยซึ่งผมชอบทั้งสองเพลงนี้มากๆแล้วก็ครั้งแรกที่ได้ฟังของทั้งสองเพลงนี้เลยผมรู้สึกว่าโหธนกฤต ทำไมพี่ถึงแต่งเพลงได้แบบ เพราะแล้วมันมันทัชความรู้สึกคนฟังครับ ทัชความรู้สึกคนฟัง กระแดะมาก มันสัมผัสได้ครับมันรู้สึกมันรู้สึกว่าเออ ใครหมั่นไส้อยากปาป้ายไฟขึ้นมาไหม จะบอกว่าอย่าพึ่ง ผมยังต้องร้องอีกหลายเพลงนะครับก็ ก็เออผมผมชอบมากแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ถ้าได้เคยฟังเพลงสองเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ ทัชความรู้สึกทุกคนเหมือนกัน เอาล่ะเอาเป็นว่าฟังเพลงเศร้าๆกันไปแล้วเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงไอดอลของน้อง Kacha กันบ้างอ่า น้องเขาก็มีไอดอลในใจของเขานะครับแต่ว่าเรามาเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงจากเพลงเศร้าเป็นเพลงแบบว่า สนุกขึ้นมาบ้างแล้วกันครับขอเสียงกรี๊ดให้กับน้อง Kacha ด้วยฮะ